โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farm Simulator 19 นะครับ ก็วันนี้มาอยู่ที่บ้านใหม่ของเรานะก็อัปเดตมานิดหน่อยนะครับนี่เลยนะฮะหลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราปลูกต้นไม้ซะเต็มเลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้เราได้ทำการตัดออกไปบางส่วนนะครับผมรู้สึกว่ามันแบบมันเยอะเกินไปนะมันไม่ค่อยน่าดูแล้วก็ปลูกต้นไม้ใหญ่นะฮะสองต้นสามต้นนะ นี่เลยครับนี่ก็จะมีต้นไม้เล็กๆหน้าบ้านนะครับ นี่ดูสะอาดหูสะอาดตานะฮะแล้วก็ จัดบ้านใหม่นิดหน่อยนะครับก็ย้ายเถียงนะฮะนี่เลยย้ายเถียงเออไม่ใช่เถียงดิเป็นคล้ายๆบ้านพักนะครับนี่ก็ย้ายมาไว้ฝั่งนี้นะให้มันหันหน้าไปหาคลองน้ำนะครับนี่เห็นไหม ติดคลองน้ำเลยนะครับโอ้โห บรรยากาศโคตรดีครับบ้านเรานะ แล้วก็มีโดมนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะฮะเราก็ได้ทำการสร้างไป วันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะฮะไปขนดินนะเดี๋ยวพาไปเอาดินที่ไซต์ก่อสร้างนะครับผมจะเอามาถมตรงคลองตรงนี้นะนะครับมันแหว่งไปนะมันแหว่งนะครับก็หน้าบ้านเรานี่แหละนะครับ อ่านี่ฮะ วันนี้มากับเอ่ออิซูซุนะฮะเป็นอิซูซุสามหกศูนย์นะคันนี้เป็นรถของอู่ธนากรนะครับนี่เลยเขาฝากน้อยเกมมาเล่นนะน้อยเกมก็ส่งให้ผมมาเล่นนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะ นะครับเป็นรถเอ่อลายนะครับมีลายด้วยนะ นี่ครับลายอินซีสีแดงครับสีแดงตัดดำนะครับ อู้ลายชัดมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม อู้ลายโคตรชัดเลยนะครับอู้สวยๆนะฮะ สวยงามครับสวยงาม นี่เลยครับใครสนใจก็ติดต่อไปหาเอ่ออู่ธนากรได้นะครับ นี่เห็นไหม อู้มีระบบอะไรบ้างเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะรู้สึกว่าจะมีหัวเด้งแล้วก็บังฝุ่นขยับนะฮะ นี่ครับมีล้อเงานะนี่ครับเครดิตนะครับ ที เอ็น เค โหหม้อก๋วยเตี๋ยวโคตรใหญ่เลยนะฮะ นี่โอ้เป็นท่อเขาเรียกท่ออะไรวะ <laughs> ท่อออกด้านท้ายเนี่ย นะครับนี่เห็นไหม เออรู้สึกว่าจะมี option พับบังฝุ่นด้วยนะเนี่ย นะครับ อ่าประมาณนี้ครับประมาณนี้อันนี้ตัวลูกครับ สวยๆ นะครับ เดี๋ยววันนี้เอาคันนี้แหละนะฮะไปขนดินนะครับ อ่าคันนี้ท่อลาดมากเลยนะทุกคนนะ นี่มีไฟวิ่งด้วยเป็นไงโอ้โหมามาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า นี่เสียงเครื่องครับ โอ้ควันดำ แล้วเสียงท่อคือแบบโคตรลั่นเลย นะครับอืม ถ้าเล่นกันสองคนนี้น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าเสียงท่อมันลั่นเกิน เอาล่ะเดี๋ยวเราไปที่ไซต์งานก่อสร้างกันนะครับเดี๋ยวพาไปเอาดินก่อน นะครับผม อ่าไปเอาดินไปเอาดินสักพ่วงหนึ่งนะมาเทแล้วก็เอารถไถดันนะครับวันนี้ อ่าไปกันเลยครับผม วันนี้งานของเราเป็นงานของตัวเองนะ <laughs> เป็นงานของตัวเองนี่แหละนะครับ นะก็ทำบ้านนะครับตกแต่งบ้านยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะไปกันเลยครับผม นี่เสียงท่อเพราะอยู่นะเนี่ยนะครับ อ่าเสียงท่อใช้ได้เลย เอ้ยเดี๋ยวเราลัดไป บ้านหลังเก่าเราดีกว่าบ้านหลังเก่าเราก็เอ่อมีหางสาลี่นะเรายังไม่ได้เอารถมาลากเอาเลยนะครับ อันนี้เป็นบ้านเช่านะบ้านเช่าชั่วคราว หลังจากที่เราทำงานนะทำงานเก็บเงินสร้างตัว นะครับมาสร้างบ้านเองเลยนะครับ อ่าไปฮะ ไปโลดไปโลดนะครับ ด้านในมีไซต์ก่อสร้างนะครับพอดีเขามีการขุดดินขึ้นมาก็เดี๋ยวเราไปเอาดินตรงนั้นกันนะฮะ ผมจะใช้เป็นไซโลโหลดแล้วกันนะครับ อ่า ไปฮะ ไปไปไปเดี๋ยวไปเลี้ยวเข้าซอยนี้แล้วกันนะฮะ ไปครับ มีไซต์ก่อสร้างขึ้นใหม่นะ นี่ครับ ไปเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้นะเดี๋ยวเราไปเอาอันด้านในนะฮะมันจะมีสองไซต์นะครับ นู่นเห็นไหมเครนกำลังทำงานอยู่ ไปไปไปนะครับ เดี๋ยวไปโหลดเอานะฮะ ทางอันนี้คือทางเข้าใช่ไหม เออเหมือนจะสร้างอะไรสักอย่างนะอยู่ด้านในแต่ว่าทางเข้านี่คือแบบไม่ไหวเลย นะฮะ เดี๋ยวเราไว้มาทำทางกันนะทุกคนนะ นะครับเดี๋ยวพามาทำถนนกันนะครับถนนทางเข้าไซต์งานก่อสร้างนะครับ อ่านี่ต้องขยายถนนนะฮะขยายถนนเข้านะครับ อ่านี่ครับ ไป นี่มีกองดินเยอะเลยครับเดี๋ยวใช้ไซโลโหลดนะครับเพื่อความรวดเร็วนะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นดินนะครับไปถมนะฮะ นี่ ไม่แน่ใจว่ารถคันนี้มีผ้าใบคลุมหรือเปล่านะผมก็ยังไม่ได้ลองดูเลย อืมเป็นไงครับ สุดยอดครับสุดยอด ลายโคตรสวยเลย โอเคเต็มกระบะแล้วนะฮะ รถคันนี้เป็นดัมเตี้ยด้วยนะครับเป็นดัมเตี้ยนะ ไม่แน่ใจว่ารถดัมเตี้ยแบบนี้เขาแบบ เอาไว้ขนอะไรนะน่าจะเอาไว้ขนดินขนหินนี่แหละนะ แบบว่าไม่ให้มันน้ำหนักเกินอะไรเงี้ยนะครับ อ่าโอเคน่าจะได้ละ โอ้ไฟเลี้ยวซิ่งด้วยนะเป็นไง ไฟเลี้ยวซิ่งนะครับ ตรงนี้ดินเหมือนยังไม่แน่นเลยอ่ะที่เรามาดันดินอ่าวันก่อนนะ เอารถไถมาดันนะครับ ล้อจมเลยอ่ะดูดิ โอ้โห ไปโอ้วิ่งตกถนนแล้วเอารถติดชิบหายแล้วไง จะมาติดตรงนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยไม่มีรถลากแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาติดเฉยเลย ติดจริงนะเนี่ย อืม ถอยไม่ขึ้นด้วยไง เอาลากหน่อยครับลากหน่อย <laughs> โอ้ตายแล้วถอยไม่ขึ้นเลยครับอืม ดูควันดินะครับเครื่องไหม้ไปแล้วมั้ง โอ้เป็นไงโอ้ดูควันครับควันเยอะมาก เอาแล้วนะครับเอาแล้ว โอ้โหรถไหม้แล้วครับผมตอนนี้นะ <laughs> เอาแล้วครับ ขออนุญาตเอ่อถ่ายรูปสักหน่อยนะ โอ้รถไหม้แล้วจังหวะเนี้ย โอเค แล้วมันติดจริงๆนะเนี่ยผมจะถอยไปยังไงดีนี่ มันติดท่อหรือเปล่าวะ ติดท่อเนี่ยเลย เออเดี๋ยวเอารถมาลากดีกว่านะ ปึ๊บอ่าเอารถอะไรมาดันดีนะ มี เอาเจ้ายักษ์ดีกว่ายักษ์แดงนะยักษ์แดงนะครับนี่อันนี้น่าจะลากได้ แต่งเครื่องมาแพงๆเลยนะครับ มา เดี๋ยวไปเอาโซ่ก่อนขออนุญาตเอาโซ่สักแป๊บหนึ่งนี่นี่โซ่โซ่ เออนี่ รถมาติดเฉยเลยโอ้ตายแล้วดินไม่แน่นหรือเปล่า เอาแล้วโซ่เราอยู่ไหนวะเนี่ย จะยักษ์แดงเรารับจบนะผมบอกเลย <laughs> มาเลยครับ ยักษ์แดงรับจบครับยักษ์แดงรับจบนะฮะ อ่าโอเค แล้วก็ดึงเลยครับผมปึ๊บ ลากไปไหมเนี่ยเฮ้ยลากไปอยู่ครับลากไปอยู่เดี๋ยวลากตรงๆนะ อ่า <laughs> ยักษ์แดงนี่มันแรงจริงๆเลยครับ โอเค อ่ะไปครับผม อืมควันดำอย่างเยอะ ได้งานเลยครับวันนี้ได้งานเฉยเลย กะว่าแบบอืม กะว่าจะแบบวิ่งชิวๆสักหน่อยนะ รถติดหล่มเฉยเลยนะครับ โอ้โห ในคลิปหน้ามาทำถนนดีกว่าครับทางเข้าไซต์งานนะ นี่เห็นไหมมันทางมันเหมือนทางไปไร่ไปนานะครับ ทางไปไร่ไปนาน่าจะดีกว่านะ <laughs> ผมว่านะ อ่าไปครับ ไป เทหน้าบ้านเรานะครับ อันนี้เราชิลอยู่แล้วนะงานของเราเองครับ ไป หัวเด้งครับหัวเด้งหัวเด้งคันนี้หัวเด้งนะ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไง โอ้โห สุดจัด ไปครับ เรื่องควันนี้บอกเลยครับ ควันดำแบบโคตรดำเลยอ่ะดูดิ น่าจะเป็นรถที่รีแมปมานะคันนี้นะ ควันถึงได้ดำขนาดนี้นะครับ รถยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ย นะครับ อ่าไหนทางเลี้ยวเรามา เฮ้ยทางเลี้ยวเราอยู่ไหนเนี่ยเลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่มันเลยนี่หว่า <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน ถอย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 เดี๋ยวขอถอยหน่อยนะลูกพี่นะเออรถตำดักซะแล้วไปเลี้ยวเข้าไปเลยครับ สอรี่ได้หลายนะลืมดูทางนะวิ่งเพลิน นี่นะ เราลัดมาครับจริงๆเราต้องเลี้ยวซอยด้านหน้าเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวไปถอยเทครับ รถนี้ไม่รู้ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะ เดี๋ยวเทเทไว้ครับแล้วก็เอารถไถดันนะครับ มาแล้วนะฮะ นี่ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยว ไปตรงนี้เลยนะฮะ นี่น่าจะใช้ไม่เยอะหรอกนะ เดี๋ยวเทตัวลูกก่อนครับเทตัวลูกก่อนนะฮะ อ่าเทตัวลูกก่อน ถอยเออ่อนเทซะด้วยนะฮะทำเซียนนะครับเปิดเรียนมา อ่า แล้วคือควันนี่คือแบบตามปีเลยไงมองแทบไม่เห็นเลย นะครับ อ่าเทไปเลย เทไปเลยครับเทไปเลย นะฮะ โอ้รถ พ่วงเออคันรถนึงเนี่ยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ ได้แล้วเดี๋ยวเอารถไถมาดันก่อนนะครับเดี๋ยวไปถอดตัวลูกไว้นะฮะ เดี๋ยวเราไปถอยจอดตัวลูกไว้สักหน่อยนะ โรงจอดรถก็มีนะแต่ว่าขี้เกียจ <laughs> จอดหน้าบ้านเลย สุดยอด อ่าเดี๋ยวเราเข้ามาต่อเอานะ ปลดตัวลูกไว้ก่อนนะครับ ไป นี่วันนี้มากับ Ford แปดแปดสามศูนย์นะครับ ตัวแรงนะฮะ ตัวโก้ตัวแรงแซงทางโค้งเป็นไง แต่รถไถที่แบบโคตรแรงเลยแหละ นี่ อืม เป็นไงครับผม เดี๋ยวถมไปเลยครับ ไม่รู้ว่าใครมาขุดไว้นะ เราก็แบบมาซื้อที่ต่อเข้ามาอีกทีนึงนะครับ อ๋อ ดันเข้าไปเลย ปึ๊บ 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 ดันเข้าไป ดันเข้าไป เออ นี่เห็นไหม ดันให้มันเสมอนะครับ ไม่พอมีอีกคันรถหนึ่งนะ ปั๊บ นี่ฮะ จัดไปครับ จัดไป รถไถคันนี้ครับ ดู ดูท่อซะก่อนนะ ใส่ท่อมา อย่างเยอะ ฟอร์ดครับ ตู้แอร์ด้วยคันนี้ ไอ้รถไถรถโตๆนี่อย่างชอบเลยอ่ะ นะฮะ ไป ดันไปเลย ดันไปเลย อ่า โอเคครับ อันนี้ได้นิดหน่อยนะ เดี๋ยวไปเอา เอ่อ ตัวแม่มาเทก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวเราเทตัวแม่ครับ อืม เทโลด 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 บ้านเราน่าจะเหลือเยอะอยู่มั้งนี่ นะฮะ มาเทดิน อ่า เทไปก่อนครับ เหมือนท้ายมันติดนะ เอาละ เทเสร็จแล้ว อันนี้ตัวแม่ครับ เดี๋ยวไปต่อเอาตัวลูกคืนก่อน โอ้ ชนต้นไม้ อ่า ไปครับ เดี๋ยวไปดันให้เสร็จก่อนนะ นิดเดียวเองวันนี้ ปึ้งครับ อืม ยิ่งชนเลยอ่ะ แต่งขอบคลองน้ำนะ แต่งให้มันสวยๆครับ อ่า ดันไปเลยครับผม นี่เห็นไหม เราเอามาถมมันก็ดีกว่าเดิมนะครับ เมื่อกี้มันแหว่งอยู่ มัน มันไม่ค่อยน่าดูครับ อ่ะ โอเค อันนี้เรา <laughs> มันจะเริ่มไม่ค่อยน่าดูกับเราดันดินแบบไม่ค่อยเสมอนี่แหละนะ อืม เอา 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 ดันเข้าไปครับ ดันเข้าไป แหม มันก็ดันยากเหมือนกันนะเนี่ย ใครคิดว่าง่ายนะ ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะเนี่ย เอาฝั่งนี้บ้างครับ ปึ๊บ อ่า โอเค โอเค เอ้ย ไทยฟอร์ดรับจบวันนี้ อ่าฮะ อ๋อก็เสมออยู่นะฮะทุกคนนะ เสมออยู่นะ อึ๊บอ่า โอเคโอเค นะครับ ดันไปรถอันนี้ก็ดันไปรถ ปึ๊บ อ่าโอเค เอาละประมาณนี้ครับผม นี่วันนี้ทำเหมือนเป็น เอ่อเป็นขอบมันนะทุกคน โอเคใจก็อยากแบบถมให้มันสุดเลยนะแต่ว่าแบบเราน่าจะแบบ โอ้ทำคนเดียวไม่ไหวมันเยอะจัดเลยนะฮะ นี่โอเค เออบ้านเราก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน อ่าโอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบครับฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะนี่เลยรถสวยๆครับ นี่รถหล่อรถหล่อวันนี้มาโชว์รถหล่อครับของอู่ธนากรนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม